ครับ สวัสดีครับ ผมนายพิชาติ เอี่ยมประภัย ประธานกลุ่ม Dog Rider แล้วก็ ท่านรองนิรันดร์อ่อนศรี รองประธานกลุ่ม Dog Rider แล้วก็หัวหน้าศูนย์ ร่วมใจ บ้านไร่นายพนมคำสองนะครับ วันนี้มาทำกิจกรรมของศูนย์ซ่อมวีลแชร์ นะครับ โดยได้รับการประสานจากหัวหน้าพนมในเรื่องของคุณแม่ สำนองจันกินอายุ สี่สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสอง หมู่ที่หก บ้านอีเล่นะครับ ก็มีปัญหาเรื่องการ ลุกนั่งเดินด้วย ป่วยเป็นโรคตับนะครับ ก็คุณลุงป้าอยู่แค่สองคนนะฮะเมื่อเราทราบดังนั้นปุ๊บ <coughs> อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เรามั่นใจคือ พนมได้มาให้การช่วยเหลือนำคุณป้าสำนองส่งโรงพยาบาลนะฮะเราก็เลยรีบเร่งดำเนินการ จัดวีลแชร์ ตามที่พนมว่าคนป่วยจำเป็นต้องใช้นะครับ เมื่อมาพบแล้วก็จริงๆจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับ แม่สำนองก็ต้องสู้นะครับ อยู่กันต้องดูแลกัน อันนี้ก็อย่าซิ่งเกินเกินเกินกว่าแปดสิบนะ ความเร็วจำกัดนะวีลแชร์ <laughs> ล้อเล่น ครับ ก็ถ้าลองมีรายการอะไรไหม
ไม่มีแล้วครับ
ครับลุงขอบคุณหน่อยเนาะ
ครับ
ครับ ครับก็ผมในนามตัวแทน ขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ให้การสนับสนุน ทุนทรัพย์ในการจัดซื้ออะไหล่ ในการซ่อมวีลแชร์ แล้วก็เตียงผู้ป่วย นะครับ วันนี้เราเป็นตัวแทน มาส่งมอบวีลแชร์ให้คุณแม่สนองเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ